ดีจ้า
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการช่างคุยเรื่องบ้านค่ะ ออมพิญญดาทิติกุลมาศค่ะ และพี่เต้นะคะ interior ประจำรายการช่างคุยเรื่องบ้านนั่นเองคุณหน้าคุณตากันดีนะคะ
ครับผม ครับ
แต่ออมนี่ไม่ใช่คุณหน้านะคะสำหรับรายการนี้
อ่าไม่ค่อยคุ้น อืม
ค่ะแต่ต้องบอกนะคะคุณผู้ชมสามารถพูดคุยกับเราในรายการได้ค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 026368134-5 นะคะ หรือว่าจะส่ง
อืม
SMS มาก็ได้นะคะ 4221080 ค่ะ พูดคุยกันนะคะในเรื่องราวที่หลากหลายมากเลยเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน
อืม อ่า
นะคะ วันนี้เป็นเรื่องของพื้นที่ภายในบ้าน
อ่าใช่
ค่ะพี่เต้คะจริงๆหลายคนมีปัญหาในเรื่องของพื้นที่มากบางทีเราเลือกไม่ได้ที่จะมีพื้นที่ใหญ่
อ่า
เราต้องอยู่พื้นที่เล็กๆ แต่ว่าจะทำยังไงให้บ้านของเราเนี่ยเรียกได้ว่าอยู่ที่สบายด้วย
อืม
แล้วก็ แบ่งสรรปันส่วนให้ใช้ประโยชน์ได้จากพื้นที่ได้อย่างเต็มที่ค่ะพี่เต้
อืม อืม ก็เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาอธิบายกันว่าการ จัดสรรพื้นที่ในการใช้ประโยชน์ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดเนี่ยเราจะควรจะ
ค่ะ
คำนึงถึงอะไรบ้างเราก็จะเริ่มต้นจาก
อืม
pattern จากพื้นฐานเลย
ค่ะ
ว่าถ้าสมมุติว่า คุณมีครอบครัวเนี่ยอยู่กันกี่คน แล้วก็มีญาติพี่น้องมาไหมแขกเยอะไหมหรือว่า
อืม
มีลูกเล็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะมีผลต่อการ
ค่ะ
ออกแบบในเรื่องของการใช้เลือกใช้พื้นที่ให้เหมาะสมนะครับอือฮึ
ค่ะ ค่ะ อย่างแรกที่หลายๆคนมักจะทำกันนั่นคือการวางผังของบ้านใช่ไหมคะพี่เต้เรามีหลักในการที่จะควรคำนึงถึงยังไงบ้างคะยากมากน้อยขนาดไหนต้องแบบว่าใช้มือ
ใช่
interior แบบว่าดีไซน์ให้เลยหรือเปล่าหรือว่าเราสามารถด้วย
แบบรุ่นใหม่เลยนะครับตอนเนี้ยนักออกแบบเนี่ยในเรื่องของสถาปนิกกับ
ค่ะ ค่ะ
interior แล้วก็ landscape ส่วนมากตอนนี้จะทำงานพร้อมกันแล้วในเรื่องของการที่จะสร้างบ้านใหม่เนี่ยก็คือทำในลักษณะของเรื่องเขาเรียกว่า
ค่ะ อืม
inside out
ค่ะ
ออกแบบภายในสู่ภายนอกสมัยก่อนเราออกแบบใช่ไหมเราออกแบบปุ๊บเราก็ตั้งกล่องมาเลยบล็อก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 แล้วเราก็เอาคนเข้าไปยัด
อา ค่ะ อืม
นะเอาคนเข้าไปอยู่แต่ตอนนี้มันรุ่นใหม่เนี่ยคือออกแบบพร้อมเลยจากข้างในเนี่ยว่าถ้าสมมติว่าคุณอย่างอาทิเช่นอย่างห้องรับแขกเนี่ยคุณใช้พื้นที่เยอะประมาณไหนอะไรเงี้ยก็ลองเซตพื้นที่ห้องรับแขกหรืออะไรไว้นะครับแล้วก็ดูปริมาณซิกับพื้นที่ใช้สอยของเราเนี่ยที่มันมีอยู่เนี่ยมันใช้ได้จริงหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ ค่ะ อย่างจากในรูปค่ะพี่เต้เป็นยังไงบ้างคะ
อย่าง อ่าใช่
มีทั้งห้องนอนใช่ไหมคะมีห้องนอน3ห้องนี่ติดกันเลยมีห้องนอนใหญ่ห้องหนึ่งนะคะ
อ่า ใช่ ติดกัน ใช่
อีก2ห้องนอนเป็นห้องนอนเล็ก
เนี่ยก็การแบบว่าก็คือตอบโจทย์อาจจะแบบว่าทาง owner หรือว่าทางผู้อยู่อาศัยเนี่ยแบบให้โจทย์กับทางมาแล้วว่าเราจะต้องการ
ค่ะ
โซฟาประมาณเนี้ยนั่งได้ประมาณเนี้ยหรือไม่ก็ครัวอยู่พื้นที่ใช้สอยครัวใน
อืม
accessory ของครัวที่จะใช้ต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ประกอบไปด้วยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็อาจจะว่าในเรื่องของอาหารเนี่ยก็ควรจะรู้เลยบางทีบอกว่า
อืม
บางคนสี่ที่พอไหมหรือว่าต้องมีแขกเกลือมาต้อง6ที่หรือว่าเป็น 8ที่เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเป็นโจทย์ในการออกแบบทั้งหมดคือเราอะคำนึงในถึงเรื่อง
ค่ะ อา ค่ะ
พฤติกรรมการใช้การเป็นอยู่นะครับแล้วเราก็เอามาดูว่าฟังก์ชันเนี่ยว่ามันอยู่ได้จริงกับพื้นที่
ค่ะ ค่ะ อืม
หรือเปล่าคือเราแค่ดูว่ากรอบรอบรั้วเนี่ยพื้นที่อาณาเขตเท่านั้นน่ะแล้วเราก็ใส่ฟังก์ชันเพิ่มไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะครับให้แบบว่าบางทีถ้าเราทำอย่างเงี้ย เราไม่ต้องไปกังวลว่าหน้าต่างมันจะไปอยู่ตรงหัวเตียงหรือเปล่าหรือว่าการใช้แสงในห้องรับแขกอยากจะตรงนั้นน่ะอยากจะ
ค่ะ อืม
take view ให้เต็มที่มันก็ควรจะเป็นกระจกหรือเปล่า
ค่ะ
นะอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะครับ
คือเหมือนกับว่าดูเรื่องของไลฟ์สไตล์ของเราก่อน
ใช่
ว่าเป็นคนแบบไหนนะคะมีแขกที่จะมาบ้านเนี่ยเป็นคนชอบปาร์ตี้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
แน่นอนต้องรองรับแขกนิดนึง
ใช่
หรือว่าเป็นคนที่ชอบสันโดษ
ใส่โดน
ชอบความสงบเงียบ
อ่า อ่าก็อ่าใช่
บ้านก็จะแบบ มีการจัดสัดส่วนอีกแบบหนึ่งค่ะ
อาจจะแบบ ต้องการความสงบเงียบอาจจะแบบปุ๊บต้องทำห้องพระให้
อืมอ่ะอ่ะจริงจริง
จริงนะไปนั่งสมาธิ
ค่ะ
บางคนอ่ะโจทย์อ่ะมาโปร่งโล่งสบายพึ่งทุกคนก็ได้ยินกันหมดแต่บางคนก็ชอบแบบซอยๆซอกๆก็มีใครจะ
ค่ะ ขออยู่ในพื้นที่ที่แบบว่า
อ่าใช่
เป็นหลืบๆแล้วฉันรู้สึกอบอุ่นอย่างเงี้ยใช่ไหมคะพี่เต้
เออ รู้สึกว่า ไม่วังเวงบางคนนะจริงๆอ่ะผมก็เวลาเจอโจทย์ลูกค้าบางคนเนี่ยโปร่งโล่งสบายเนี่ยเยอะแต่บางทีก็เจอโจทย์แบบว่าขอเป็น
ค่ะ ค่ะ
private ขอเป็นส่วนตัวขอเป็นช่องช่องห้องห้องเขารู้สึกว่าปลอดภัยกว่า
อ๋อมีเหมือนกันนะ ค่ะค่ะ
อะไรเงี้ยมันก็อยู่ที่เคส by เคสอยู่ที่พฤติกรรมอยู่ที่นิสัยอยู่ที่รสนิยมอ่า
อืม เหมือนคุณผู้ชมต้องตีโจทย์ตัวเองให้แตกด้วยว่าเรามีไลฟ์สไตล์แบบไหนสังเกตพฤติกรรมของเราด้วยใช่ไหมคะพี่เต้
<laughs> อ่าใช่ พฤติกรรมของตัวเองว่าต้องการยังไงบางทีอ่ะ
อืม ค่ะ
บางคนอ่ะอย่างคุณแม่บ้านชอบทำอาหารมากเลยใช่ไหม
ค่ะ
ก็คือพื้นที่ใช้สอยคือ space ของพื้นที่ทำอาหารในห้องครัวเนี่ยขอจัดชุดใหญ่ๆหน่อย
อืม
นะครับแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันเพียงพอหรือเปล่า
ค่ะ
ต่อการที่ถ้าสมมติว่าคุณจะได้ครัวขนาดอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ประมาณที่ความต้องการของเขา ไล่ไล่เช็คโจทย์เลยอ่ะต้องการมีตู้อบไหมมีไมโครเวฟไหม มีล้างจานไหมมีที่ล้างจานไหมมี hood ใหญ่ขนาดไหนขนาด
ค่ะ อืม
ผัดกะเพราไก่ไข่ดาวเลยหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยไอเนี้ยก็เป็นโจทย์พอได้ของพวกนี้มา
ค่ะ
ทางผู้ออกแบบจะรู้เลยว่าอ๋อฟังก์ชันทุกอย่างเนี่ยจะว่ามันจะลงอยู่ได้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืม
อ๋อ นะคะ แล้วพื้นที่ของเรื่องของที่จอดรถบ้างบางคนบอกว่าเฮ้ยไม่ค่อยจำเป็นเป็นพื้นที่ที่เหลือๆภายในบ้านหมายถึงว่าภายนอกบ้านเนี่ยเป็น
อืม
outside ข้างนอกที่เหลือๆเนี่ยพี่เต้คะจริงๆแล้วมีความสำคัญยังไงบ้างสำหรับที่จอดรถ
อ่า โอ้โหก็ นะมันก็อย่างน้อยรถเราก็หลายตังค์อ่ะมันก็หลบร้อน
อันนี้แน่นอนนะคะ
หลบฝนนะและในส่วนของการเรื่องของทางเข้าบ้านอ่ะในเรื่อง
ค่ะ
space เนี่ยบางทีไอ้ส่วนที่มันเป็นหลังคาของรถอ่ะมันจะช่วยกันแดดซึ่งจะเข้าไปสู่ในห้อง ของส่วนพวกประมาณห้องรับแขกน่าจะต่อเนื่องกันอะไรประมาณอย่างนี้
ค่ะ อืม
แต่พูดถึงหน้าตาเดี๋ยวนี้โรงรถสมัยใหม่รุ่นใหม่ๆที่ทำเป็น metal sheet หรือว่าเป็นรูปแบบที่
ค่ะ
modern ขึ้นตอนนี้ก็ดูเก๋ทำให้บ้านดูเท่ขึ้นเลย
คือเหมือนเป็นองค์ประกอบของบ้านที่ช่วยเสริมสไตล์ให้กับเจ้าของบ้านด้วย
อืม ใช่ อ่า บางทีบ้านอาจจะเป็นแท่งๆแล้วมีเป็นโดมจอดรถเท่ๆอยู่อันนึงทำให้เป็นจุดเด่นน่ะอ๋อบ้านหลังนี้ไงบ้านหลังนี้
ค่ะ เออ ค่ะ จะจำได้เลยนะคะ
เออ อย่า จะ
พี่เต้จะบอกว่าอะไรคะ
อย่าไปงัดบ้านหลังนี้ไงอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ซะอย่างนั้นไปกลายเป็นที่โจษจันของเพื่อนบ้านไป
เออซะงั้น จดจำนะอ่าอ่า
ค่ะ แล้วเรื่องของพื้นที่ภายในบ้านอย่างเช่นห้องนอนบ้างอย่างพี่เต้บอกว่าห้องนอนเนี่ยนะคะก็จะมีหลากหลายสไตล์ตามแต่ละเจ้าของบ้าน
อืม อืม
ห้องนอนพื้นที่ที่จำเป็นต้องใช้หรือว่าสัดส่วนยังไงยังไงดีคะในการที่จะกำหนดสัดส่วนของเราค่ะ
ก็ กำหนดถ้าสมมติว่าเราคิดง่ายถ้าสมมติว่าเรามีบ้านที่มีพื้นที่ขนาดเล็กหรือว่าเป็นคอนโดมิเนียมก็ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เตียงที่เป็นลักษณะที่เป็น
ค่ะ
king size ซึ่งเป็น6ฟุตคูณ6ฟุตครึ่งใช้แค่5ฟุตคูณ6ฟุตครึ่งก็พอละเอาเป็น
ค่ะ
queen size พอไม่ต้อง king size แต่ถ้าสมมติว่าเป็นห้องนอนขนาดใหญ่คุณเต็มที่ไปเลย
ค่ะ
ท้ายเตียงใหญ่เยอะยังมีพื้นที่ใส่ love seat ได้อีกตัวหนึ่งโซฟาไว้เวลานั่งดูทีวี
อืม ค่ะ
อันนี้มันอยู่ที่พื้นที่ใช้สอยของเราว่า เราต้องกำหนดว่าเราต้องการยังไงเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรามี space เปล่าๆเนี่ยเรากำหนดได้อยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
เรื่องของเฟอร์นิเจอร์สำคัญขนาดไหนในการที่เราจะจัดวางเอ๊ะมุมนี้หรือว่าเรื่องของการที่จะใช้ space
การเลือกใช้
เรื่องของ
space เรื่องของฟังก์ชันเนี่ย
ค่ะ
สำคัญสำคัญสุดๆเลยเพราะว่าการก่อนที่เวลาเรารู้คร่าวๆแล้วในการเลือกใช้พื้นที่ว่าส่วนเนี้ยจะเป็นห้องรับแขกนะจะเป็นหัวเตียงนะจะเป็น
ค่ะ
ห้องนั่งเล่นหรือว่าจะมีห้องคาราโอเกะหรือว่าห้องพระเนี่ย
อืม
คร่าวๆเลยเราควรจะวางผัง layout เฟอร์นิเจอร์ไว้ให้แบบว่า ชัดเจนเลยลองเซตเข้าไปเลยว่าเอาโอเคไหมในห้องนอนมี
ค่ะ
walk in closet สำหรับผู้หญิงผู้ชายมีที่ทิ้งเสื้อผ้าใช้แล้วหรือยังไม่ใช่พอทำตู้สวยๆปุ๊บไปซื้อตะกร้าโลตัส
ค่ะ ค่ะ อืมมันไม่เข้ากับทั้งหมดเลยอะ
ทิ้งผ้าเออเออมันก็ต้องวางแผนว่า
ค่ะ
list เป็นรายการวางแผนว่าเราจะต้องอย่างนี้นะอย่างนี้นะแล้วก็ไปดูกับพื้นที่ของเรา
ค่ะ
นะครับแล้วก็ส่วนในเรื่องของการวางผังเฟอร์นิเจอร์ก่อนเนี่ยมันได้เปรียบตรงไหนหรือว่า
อืมยังไงบ้าง
พอปุ๊บพอเรากั้นผนังแล้วเรารู้ว่าเราจะเจาะหน้าต่างตรงไหนอะซึ่งไม่ให้มัน
ค่ะ
ไม่ใช่ ที่ใส่ตู้เพราะจำใจว่าหน้าต่างมันอยู่ตรงเนี้ยเลยต้องมีตู้
อืมต้องย้ายเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมด
สั้น พอเรารู้คร่าวๆว่าสัดส่วนว่าอ๋อพื้นที่ตรงนี้นะควรจะเป็นพื้นที่เปิดโล่งหรือไม่
ค่ะ
พื้นที่ตรงหัวเตียงมันไม่ควรจะมีหน้าต่างใช่ไหมก็แยกหน้าต่างไปไว้ทั้งสองข้างอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
ซึ่งมันก็จะไม่ได้ทำให้ภายนอกเสียหายหรอกแต่เรื่องของประโยชน์ใช้สอยจริงๆของผู้ใช้อ่ะจริงๆแล้วมันสำคัญหมดอะแต่ส่วนมากคนจะอยู่ในบ้านมากมากกว่าอยู่นอกบ้านอะ
ค่ะ ค่ะ
หรือเปล่า
ยิ่งในประเทศไทยไงอากาศร้อนนะคะเราเน้นที่จะอยู่ในบ้านมากกว่าใช้ฟังก์ชันในบ้านเยอะมากกว่า
<laughs> อืม อ่า ใช่ใช้ฟังก์ชันในบ้านให้เกิดประโยชน์สูงสุดอะนะ
ค่ะ นะคะในเรื่องของการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆเรื่องของทิศทางลม
เอ่อ อ่า อ่าฮะ
แสงแดดอะไรแบบนี้ค่ะในการจัดวางห้องต่างๆหรือว่าแผนผังของบ้านเนี่ยมีผลขนาดไหนคะพี่